Forex Bangkok หากใครกำลังหวั่นอยู่นะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจของโลกเนี่ยทำไมมันไม่ดีเลย มันเกิดอะไรขึ้น ในกรณีความขัดแย้งของรัสเซียและยูเครน มันส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกยังไง ไปคุยกันครับ และหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ารัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่และมีอาณาเขตตั้งแต่เอเชียไปจนถึงยุโรป แต่ยูเครนล่ะ มันอยู่ตรงไหนกันล่ะ ว่าง่ายๆนะครับว่าประเทศยูเครนนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต และยูเครนนั้นก็ได้ประกาศอิสรภาพในช่วงสหภาพโซเวียตล่มสลาย และก็ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับ ความสำคัญของยูเครนนั้น ส่วนหนึ่งคือการเป็นประตูสู่ตะวันตก เนื่องจากยูเครนนั้นมันไปอยู่ทางเชื่อมระหว่างรัสเซียและทวีปยุโรปนั่นเอง คือถ้ารัสเซียเนี่ยจะค้าขายกับทางยุโรปเนี่ยมันต้องผ่านยูเครนครับ ซึ่งยูเครนเนี่ยไม่ได้สำคัญแค่นี้นะฮะ ยูเครนเองได้เป็นรัฐทางผ่านท่อลำเลียงก๊าซธรรมชาติเลยนะครับ จากรัสเซียไปสู่ยุโรปอีกด้วยไอ้ความตึงเครียดเนี้ยที่ยูเครนต้องเผชิญเนี่ยไม่ได้มีประเด็นทางด้านเศรษฐกิจเพียงเท่านั้น มันยังมีในเรื่องของการเมืองอีกด้วยครับ เพราะรัสเซียเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทาง ไม่ให้ยูเครนได้เข้าร่วมกับนาโตหรือสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อความมั่นคงทางการทหารของรัสเซียนั่นเองครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นข่าวได้เลยว่ารัสเซียเนี่ยได้แสดงท่าทีคุกคามยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากช่วงนี้ยูเครนนะครับการเมืองภายในเนี่ยเยอะเหลือเกินนะไม่อ่อนแอมากเลยครับ แล้วก็สนธิสัญญาลำเลียงท่อก๊าซจากรัสเซียสู่ยุโรปได้ถูกยกเลิกการเจรจาไป เลยทำให้รัสเซียต้องการที่จะมีอำนาจเหนือยูเครนครับเพื่อที่จะได้ควบคุมการลำเลียงท่อก๊าซได้ง่ายขึ้น และลดอำนาจการต่อรองของยูเครนลง ซึ่งประเด็นพวกนี้อาจไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกแต่อย่างใด แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจมาจากกรณีของการที่สหรัฐได้มีการขอเรียกตัวเจ้าหน้าที่ของสหรัฐนี่ครับออกจากยูเครน แล้วก็จัดงบประมาณเพิ่มหนักๆเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ออกจากยูเครนอีกด้วยครับพอเกิดเหตุการณ์นี้เข้าไปตลาดโลกก็เกิดความกังวลเลยครับว่าจะเกิดสงครามเพิ่มมากขึ้น และถึงแม้ว่าประธานาธิบดีของยูเครนจะออกมากล่าวว่ายูเครนนั้นสงบดี และการที่สหรัฐเนี่ยเอาคนออกเนี่ยเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุเขาว่าอย่างนั้นครับ ซึ่งไอ้กรณีพิพาทดังกล่าวนี้ มันอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจได้ ก็เพราะว่าก๊าซธรรมชาติที่ได้ไปสู่ยุโรปนั้นได้ขาดแคลนเป็นอย่างมากครับ รวมถึงอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากการเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว ราคาก๊าซธรรมชาติในยุโรปเองก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนสหรัฐและแคนาดาเองประกาศพร้อมที่จะช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าในความเป็นจริง มันก็ไม่เพียงพออยู่ดีครับซึ่งถ้าหากเรามองภาพรวมแล้วนะครับ เราจะมองได้ว่าเป็นการประทะกันระหว่างมหาอำนาจที่มียูเครนเป็นเวทีเพียงเท่านั้นครับ ซึ่งไอ้ผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนเลย อาจจะเป็นยุโรปที่ช่วงนี้ ราคาก๊าซธรรมชาติมันแพงเหลือเกินครับพอๆกับราคาน้ำมันของประเทศใดประเทศหนึ่งที่มันขึ้นไม่หยุดเลยนะครับซึ่งถ้ามองดีๆแล้วความขัดแย้งนี้ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยมันเยอะเกินไปครับจึงคาดการณ์ได้ว่าอาจจะจบลงที่การเจรจาแทนครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับการคาดเดานี้ยังมีเรื่องที่ยังไม่แน่นอนอีกมากมายครับเพราะว่าประเทศที่ยังไม่เป็นประชาธิปไตยนโยบายต่างๆของประเทศจะอิงกับลักษณะนิสัยของท่านผู้นำด้วยดังนั้นไอ้ความเป็นปูตินเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คิดคาดฝันเกิดขึ้นอีกมากมายเช่นเดียวกันครับยังไงก็อย่าลืมตามข่าวสารกันให้ดีๆแล้วกันครับหรือไม่ก็ติดตามพวกเราไว้ซึ่งหากคุณชอบข่าวสารดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดติดตาม Forex Bangkok ไว้นะครับเรามีข่าวสารอัปเดตให้คุณตลอดซึ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ